กลับเข้าสู่การประกวดในรอบมิสแกรนด์ขวัญใจสงขลาในค่ำคืนนี้ครับ และในช่วงนี้ครับผมต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราดังต่อไปนี้ครับ ขอบคุณครับ MGI
อาติ
อติภาออร่าริชผ่านทองครับ
พยาบูโตเซรั่มแอนด์วิสซีรัชชา นางงามแบรนด์
For You Too Nana Plastic Surgery Hospital TQM Insurance Broker
Be Fit with Jess and Be Fit Balance Fresh and Soft Believe Natural Autodenics
ขอขอบคุณครับโบย่าไลแมนเวโลล่าวินอินเวนชั่นบิวตี้ล็อกส์ MGI Hall A Base Estate Q Prime
โฮชราบายปลางชัดคอสเมติกแบเบอรี่โรมาฟินเวอร์ MGI Shop
ขอขอบคุณครับ Golden Tulip Sovereign Hotel Bangkok The Twin Towers Hotel Bangkok
ไทยไลออนแอร์ คัตติ้งเฮาส์ กัลนันบายไป
GL Garland Design พัทรวีดีไซน์ Media Sport
บลูเอเลเฟนวิวองกา รามจิตา
PM Center ร้านต่ำ20 Prince Hospital และสิวานันท์ครับ เอาละครับทุกท่านครับ และสำหรับในช่วงนี้ครับ ถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยกันแล้วนะครับสำหรับผลการประกาศผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับใน